เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วครับหมี Luckybear นะครับ
俺は他人と一緒に 行動するのが苦手だった。
วันนี้เราอยู่กันใน Dragon raja rerise นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีไกด์เพิ่มพลัง
今は
ห้า ล้านนะครับแบบสายเติมน้อยนะ
悪くないように思えてきた。
สายหลักพันทุกคนเล่นตามได้แน่นอนนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไล่ไปเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกคือตัวละครหลักให้ผ่านด่านไกลที่สุดครับจะอัพสายเลือดอ่าอันนี้มันมีแนะนำให้เน้นโล่ก่อนนะ โล่เต็มแล้วค่อยไปอัพอย่างอื่นต่อ เพราะว่าตัวหลักถ้าเป็นทีมไฟทีม DoT ตัวหลักจำเป็นต้องเป็นแทงนะครับมันจะมันจะไม่มีตัวแทงเดี๋ยวมันจะตายนะ อ่าต่อไปในส่วนการติดตั้งเสริมพลังตีบวกให้หมดอ่าเสร็จแล้วไงครับเสริมแกร่งอ่าต่อไปก็กันนะครับแล้วอัปเกรดอัพให้หมดทุกตัวละครแต่ชิปอาจจะหายากสักนิดนึงจัดระดับความจัดระดับความสำคัญคือให้อัพตัวหลักของเราก่อนเลยก็คือถ้าเกิดเป็นทีม DoT คือชู ถ้าเป็นทีมซีซ่าคือซีซ่านะครับแล้วก็พระเอกลูมินัสก็ลูมินัสเอลิไปแต่ถ้าเกิดจะเป็นทีมซีซ่าบวกเอ่อเอลิก็เน้นเอลิกับซีซ่าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวดับจัดความสำคัญที่สองคือแทงค์เพราะว่าแทงค์ถ้าเกิดแทงค์เราหนาเขาก็ตีเราไม่เข้าถูกไหม อ่าเขาเขามีนะต่อไปก็จอมุงการอ่าแล้วก็ค่อยเป็นตาลุง แล้วก็ลุงที่สอง <laughs> หลายลุงจัดๆเลยว่ะ อ่ะอย่าลืมไปอัพด้วยนะครับมีของก็อย่าลืมอัพด้วยนะครับ อ่าต่อไปอันที่สามนะก็คือภาษามังกรนี่เองพยายามใส่เป็นเซตครับก็เสียงกระซิบใส่สี่ชิ้นเลยโอ้โหช่วยได้เยอะมากครับเนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมถ้าเราโดนถ้าไม่ตายวาจาคือ ultimate เนี่ยเห็นไหมมันจะเด้งเลือดด้วยนะครับ ก็ ทำให้เราตายยากกว่าเดิมเยอะนะเท่าที่หมีลองเอาเอาแบบหมีตีกับคนเดิมอย่างเงี้ยตอนแรกหมีใส่ไม่ครบสี่ชิ้นน่ะซีซ่า ultimate สองทีแตกเลยอันนี้ไม่แตกครับสี่ทียังไม่แตกเลยอ่ะเออเพราะนั้นในส่วนภาษามังกรอย่าลืมใส่ด้วยนะครับอันนี้ใส่อีกสองด้วยจะได้แบบถึกทนตายทายาทคือฆ่านั่นเองนะ อ่าภาษามังกรมีใส่ตามนี้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเป็นตะลุงดีสุดก็คือคอนสแตนตินนะครับ ทุกตัวเลยที่เป็นตัว debuff อะเนี่ยเอาใส่แบบชูเลยก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยเริ่มมา สองจุดห้า แล้วก็บวกเนี่ย พยายามอย่าลืมทำยี่สิบสี่ดาวนะเพราะว่าจะบวกสอง stack ด้วยนะครับจะได้แบบเผาแบบแรงๆเลยนะ คอนสแตนตินจะต้องหาสามเซตเลยนะก็จะได้แบบติดเยอะแต่ถ้าไม่มีก็เซตหนึ่งให้ชูก็จบแล้วครับแค่นี้ก็แรงโคตรแล้ว อ่าอันนี้เป็นในส่วนน้องจอมุงการนะครับใส่ตามหมีได้นะอันนี้เป็นในส่วนราตรีผู้พิทักษ์เวลาใช้เสร็จแล้วก็ buff โจมตีในปาร์ตี้ก็ buff ให้ชูนั่นแหละอ่า ต่อไปในส่วนเปิดวิญญาณก็ใส่ให้ตรงครับอย่างเช่นอ้าวเราใส่โอ้โหภาษาตัวเล็กมากแล้วกูต้องเอาแว่นมาส่องเลยมั้งเนี่ยจั่วอิจั่วอังนะ เนี่ยเห็นไหม เอ่อ ก็คือบวกพลังป้องกันกับบวกพลังชีวิตครับทำให้ตายยากอย่าลืมไปเลื่อนขั้นเป็น ยู อาร์ ด้วยนะแต่ว่าเลื่อนให้ชูก่อน อ่าตะแกแอนจอก็ใส่เนี่ยครับนี่เพิ่ม ค่าแม่นยำของอัตราผิดปกติก็จะทำให้เราติดพิษง่ายขึ้นบางคนเขาใส่กัน ผิดปกติมาตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนโจฮันชูก็แน่นอนอยู่แล้วก็ใส่การ์ดของเขานะครับ แล้วก็อย่าลืมไปอัพ ยู อาร์ แค่อัพ ยู อาร์ ก็ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม stack attack บวกเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสามก็เหมือนได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆแรงหมีดูแล้วมันแรงขึ้นเยอะเลยอ่ะปกติหมีไปไฟ สองจุดสองจุด เอ่อ สองล้านห้าใช่ปะนี่ขึ้นไปสามล้านเลยอ่ะเออ ก็อัพดาวเต็มก็ยิ่งแรงครับประมาณนี้ จอมูลการก็ไปใส่การ์ดของเธอนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เนี่ยแหละ ความแม่นยำผิดปกติไปจะได้ติด เอ่อ เร่งเผา อ่าตะลุงนะครับ ใส่ชนะผิดปกติไป แค่นั้นครับ จบเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ต่อไปมีในส่วนอะไรนี่เลย อันนี้แปรธาตุนะครับ อันนี้มีคนบอกหมีบอกบอกว่าอาณาเขตมันใช้ พี วี พี ไม่ได้ ใช่ครับ มันใช้ไม่ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราดาวเต็มเนี่ย อัพค่ายเนี่ย เราไปลง พี วี พี เอ้ย เราไปลง พี วี อี นี่มันผ่านด่านง่ายมากเลยครับ ยิ่งเป็นทีมไฟยิ่งแบบทั้งเผาทั้งติดพิษ โอ้โห stack ขึ้นแบบแบบแบบครึ่งหลอดแป๊บเดียวนะ หมีว่ายังไงก็ต้องทำครับ แล้วก็อย่างน้อย พี วี อี หอด่านเราไปไกลกว่าทีมอื่นเราก็ได้ของเยอะกว่าแค่นั้นนะครับ มีใช้อะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อสู้ อุปกรณ์ต่อสู้เนี่ยคนไม่รู้เยอะนะ อันนี้บอกได้เลยนะ คนไม่รู้เยอะว่าต้องอัพยังไงให้มีพลังนะครับ นี่ เห็นไหมกดคำว่าชุบเลี้ยงครับ เห็นไหมมันจะบอกให้เราไปที่หกแปดด่านยากเราก็ไปหาครับ หาหินเนี่ยแหละเอามาให้นะ โอ้โห ตีบวกเหนาะๆเลย แล้วเราก็ไปหาต่อ ปั๊บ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  เห็นไหมเนี่ยไล่ทำทุกอันไปเลยครับ พลังพุ่ง อันนี้คนไม่รู้นะ เนี่ยถ้าเกิดหมีไล่ทำหมดแล้วพลังหมีน่าจะไปห้าล้านกว่าเลย อ่าแล้วก็เป็นในส่วนบาปเจ็ดประการนะครับออกมาเป็นเมโลเมริโอดัสเลยประเด็นเจ็ดบาปกำลังจะเปิดพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็มันอยู่ที่เพื่อนๆมีของอะมีของอะไรขึ้นมาก็กดอัพไปเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายดอทก็ให้เน้นมากๆให้เต็มก่อนแล้วก็หยิ่งยโสแล้วก็ตัณหา หรือว่าจะอิจฉาก็อิจฉายากนะ มันต้องทองสี่อันอะเลยไม่ค่อยค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าจะเปิดเล่นอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วแต่จิตศรัทธาได้พลังเพิ่มด้วย จริงๆมันก็ต้องเปิดหมดแหละ แต่ว่ามันก็ใส่ อันที่เราเน้นๆไปก่อนประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนแก่นนะครับ ก็ใส่ให้ครบครับ วิธีใส่ก็คือ นี่ไปกดเปิดตรงนี้ก่อนเลยครับ จากตู้งับเข้าให้ เสร็จแล้วก็กดไปกดสั่งคอร์สครับ กดคำว่ารวมทีเดียวเลยก็ได้ครับ นี่ มันก็จะเอาสีเขียวสีเขียวสี่อันก่อนเริ่มมาเนี่ยครับ นี่ อ่า แล้วกลายเป็นฟ้าแล้วก็เอาฟ้าสี่อันมาใส่ครับ โอ้โหมีมีพอดีเลยว่ะ สีฟ้าก็จะกลายเป็นสีม่วงแล้วเอาสีม่วงสี่อันมาใส่จะเป็นสีทอง อ่า เอาง่ายๆสรุปก็คือถ้าเราไปหาสีทองมาใส่ให้ครบทุกชิ้นเนี่ยมันจะบวกพลังขึ้นอย่างเยอะเลยครับ อ่ะ มีทำให้ดูนะ กดถอด อ่ะ กดฝังอัตโนมัติ ชุบ อันนี้จะเป็นการประมวลโดย โอ้โห พลังหมีเพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ย เนี่ย เพราะว่าเห็นไหมมันใส่ของทองไปหลายชิ้นแต่มันไม่ใส่อีกสามชิ้นทำไมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเราจะเล่นเองก็ได้นะจริงๆวางของทองสี่หกชิ้นนี่มันจะบวกเยอะกว่าแน่นอนอ่ะมีลองดูสิ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเชื่อเถอะว่ามันประมูลมาแล้วอ่ะแปลว่าอะไรรู้ป่ะ มันจะต้องไม่เต็มครับ ไม่เป็นไร โอเคมีพอดีเลยวะโอเคโอ้โหมาสวยมาก เออเออเออนี่ครับโอ้ขาดสามเหลี่ยมจริงด้วยว่ะเนี่ยเห็นไหม เราไม่มีสามเหลี่ยมยาวครับ มันก็จะไม่ครบไงมันก็จะขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สองก็ไม่มีลงมาตรงนี้ใส่สามก็ไม่ได้นะมันก็จะขาดช่องแต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูค่าพลังเนี่ยมันจะไม่เปิดไงมันจะเป็นต้องเปิดครับเห็นปะ เนี่ยไม่งั้นมันจะไม่เปิดเพิ่ม damage วาจาเพราะนั้นก็ต้องถอดครับนี่ให้เขาประมวลใส่ไปชวบนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบางส่วนที่เรายังใส่ม่วงอยู่ก็ให้เราผสมแล้วให้มันออกตรงนั้นแล้วก็ใส่ม่วงมาใส่จบเรียบร้อยครับแค่นั้นเองมีพูดแบบสรุปแบบเข้าใจง่าย อ่ะแผนการธาตุนะครับก็อันนี้เลยเนี่ยกดตรงพลังธาตุสั่นพ้องตรงนี้ครับเห็นไหมเราต้องอัพทุกธาตุให้เลเวลหนึ่งร้อยต่อไปสองร้อย สามร้อยอย่าไปอัพอย่างใดอย่างหนึ่งครับไม่งั้นมันจะได้ค่าพลังน้อยกว่าอย่างเช่นถ้าเกิดมีอัพก็เนี่ยหนึ่งร้อยเห็นไหมหมดเลยต่อไปก็คือสองร้อยหมดเลยสามร้อยหมดเลยแค่นี้จบแล้วเอาแบบพูดแบบเข้าใจง่าย ไฟคู่หูอันนี้ถ้าเราอัพดาวสามารถกดเพิ่มพลังได้นะครับ
サークルイベントなんて大。
เอ๊ะตะกี้หมีลืมอะไรวะ <laughs> มีอย่างหนึ่งที่หมีลืมแต่หมีจำไม่ได้แล้ววะแป๊บนึงนะ อ๋อใส่คู่หูครับเห็นไหมตรงข้างขวาปลดสองตัวถ้าเกิดดาวเยอะพลังก็ยิ่งเยอะครับแต่ว่าอย่างนี้แนะนำให้ทำทีมหลักให้ห้าตัวให้แน่นๆก่อนพอห้าตัวแน่นเสร็จแล้วก็ไปทำสองตัวข้างหลัง ตัวที่ควรจะต้องทำก็คือแทงครับถ้าเกิดเป็นทีมดอทนะเพราะว่าถ้าเกิดคาโอรุ ยู อาร์ ห้าดาวแล้วก็ตัวหลักเราแน่นๆนะซีซ่าไม่ได้สกิดเราแน่นอนเพราะว่าอันนี้มี test เลยจากพลังคนเท่าๆกันอ่ะเนี่ยเรามีแค่แทงสองตัวเขาเข้าไม่ถึงตัวแน่นอนครับ ก็เรียกว่าเป็นการสู้กับทีมซีซ่าแต่ว่า พี วี พี หมีว่าว่าทีมลูมินัสเก่งสุด เพราะว่าส่วนใหญ่หมีจะแพ้ทีมลูมินัสเดี๋ยวนี้ซีซ่าไม่ค่อยแพ้แล้วถ้าพลังเท่าๆกันอะ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปเป็นในส่วนของใส่หมีใส่ตามนี้เลยอาอาดัมก็มาช่วยกันครับ เอ้ยหมีไม่ใส่เครื่องดนตรีเหรอโอ้พลาดมากเลยว่ะเครื่องดนตรีนี่ต้องใส่นะมันช่วยทำให้แทงตายยากมันฮิวเดียว แล้วก็ใส่ปืนอ่ะแล้วก็ธาตุไฟบริสุทธิ์ธาตุบริสุทธิ์นี่ถ้าเกิดสมมติเราเปิดเราเปิดอ่ะเอ่อยิ่งอัพดาวเยอะเนี่ยมันก็ติดธาตุติดไฟเยอะหลาย stack นะครับประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของรวมจิตประเภทหมีใส่ตามนี้เลยครับถ้าใครเล่นดอทก็เล่นตามได้เลย แค่นี้ก็เก่งมากแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติมันเปิดช่องเพชรสามหมีจะใส่เลนะอันนี้ spoil ให้เลยคิดว่าน่าจะทำเลเพราะว่าถ้าเลดาวเยอะอ่ะมันก๊อปชูมันก็มันก็แรงอยู่นะมันก็ได้ damage เท่าตัวจริงอ่ะแต่ต้องดาวต้อง ยู อาร์ สามขึ้นไปก็ใช้เวลาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวตะแก่นี่หมีก็ยังใช้อยู่แต่ว่าหมีจะเอาราตรีพิทักษ์เอาไปเก็บครับ เอาไปเก็บอยู่ตัวที่สามเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติตายหมดอย่างเงี้ย skill ของเจ้า พี่แก่ เนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดสมมติฝั่งตรงข้ามมันอยู่น้อยมันจะบวกอัตราติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับหมีจะเอาไว้ออกคนสุดท้ายเลยเพราะว่าถ้าเราออกคนช่วงช่วงสุดท้ายใช่ป่ะมันจะเหลือซีซ่าตัวเดียวอยู่แล้วหรือมันก็อยู่ตรงกลางสองตัวเนี่ยแล้วตาแก่ก็จะยิงติดผนึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนั่นแหละเอามาฆ่าซีซ่าโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าปั้นเลกับซูอันเซียว่าถ้าตัวที่หมีจะปั้นเนี่ยเอาเดี๋ยวหมีจะเอาคาโอรุก่อนนะให้
冷たい。
ยู อาร์ ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปทำเลต่อ
消滅。
ก็ประมาณนี้แหละเผื่อใครจะเล่นตามก็เล่นได้นะครับไม่ว่ากันเพราะว่าทำไกด์ออกมาก็เพื่อช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนอยู่แล้วนะครับ อัพดาวตัวไหนก่อนก็แน่นอนเล่นเป็นตัวคีย์หลักก็อย่างที่หมีบอกเอาชูห้าดาวไปก่อนเลยครับรับประกันไม่ผิดหวังนะพี่ชูเปี้ยงเดียวสามล้าน เอ่อมีค่านี่ด้วยครับเขาเรียกว่าอะไรนะค่าสายสัมพันธ์อันเนี้ยคนไม่คนไม่ได้ทำเยอะเนี่ยสมมุติถ้าปลดใช่ป่ะเนี่ยอัพเลเวลขึ้นโคตรเยอะเลยครับทั้งพลังโจมตีเนี่ยดูได้เลยเห็นไหมโปร status เยอะมากนะเกมเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อค่าความชอบมีผลมากครับเพื่อนๆก็อย่าลืมทำด้วยแล้วกันนะครับเน้นแค่ห้าตัวละครหลักเราก่อนแล้วค่อยไปทำอีกสามตัวแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรแล้วมั้งเออหลักๆมีแค่นี้แหละครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Dragon Raja Rerise มีความสุขเผื่อใครมาถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับเอออีกอันนึงลืมไปเลยคืออัพยศครับพยายามอัพยศ เพราะว่าได้เรียกเพชรสองรู้สึกว่ามันจะเปิดอีกขั้นหนึ่งป่าวะเปิดอีกตัวหนึ่งนี่เราจะได้เปรียบมากเลยเห็นไหมเนี่ยถ้าเราอัพยศเร็วเราก็ไปด่านเร็วครับเออเพชรสามนี่ว่าต้องอีกสองขั้นนะครับใส่อีกตัวก็สบายแล้วอ่ะแล้วเจอกันนะครับเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เร็วเกมนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้เด้อ